สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่านวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะทุกคนวันเสาร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะแต่ละนอยแต่ละรอบนะคะทุกท่านแต่ว่า ถ้าท่านไม่ชอบนะคะก็รอดูมัดรวมที่เลขเด่นประจำมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคนก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ 7 ก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ สำหรับวันที่ 7 นะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณได้นะคะนอยเฉพาะกิจจะได้ 3 และ 2 พี่น้องเบิ่งมาเมื่อนี้นะคะทุกคนมาดูนะคะทุกคน มา 3 9 0 7 2 พี่น้อง เด่นแยกมา 2 นะคะทุกคนมาคู่ 2 7 7 2 พี่น้องขา เลขเด่นประจำวันหลุดมัดรวมมาเลข 9 เนาะค่ะทุกคนกาชาติให้ 6 และ 5 มา 4 0 3 2 3 พี่น้อง 3 มัดรวมมานะคะทุกคนมาคู่ตัวเจาะมัดรวม 3 2 2 3 ค่ะทุกคนค่ะ 3 2 นอยพิเศษ กับนอยเฉพาะกิจมาเข้านอยกาชาติพี่น้องเบิง นอยพิเศษนะคะให้ 3 และ 2 มา 5 5 9 7 8 พี่น้องค่ะความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาเบิ้ลด้านหน้าพี่น้องก็เบิ้ลด้านหลังเนาะค่ะทุกคน ลุดเลขเบิ้ลพี่น้อง5 5 9 7 8 มัดรวมมา 9 นะคะเลขเด่นประจำวันหลุด ปกติให้ 9 และ 8 มา 6 6 8 7 1 นะคะทุกคนมาอีกครั้งนะคะเด่นแยกมา 8 พี่น้อง คู่ด้านบน มาไหมหลุดนะคะทุกคนมัดรวมหลุด เลขเด่นประจำวันมาทั้ง 6 และ 1 นะคะ เลขเด่นประจำวันมาน้อยเดียวนะปกติทุกคน VIP ใจให้ 5 และ 4 มา 8 3 9 9 4 นะคะทุกคนมาคู่เด่นแยกกับมัดรวม 4 9 9 4 แล้วก็ มาคู่มัดรวมนะคะทุกคน 3 9 9 3 พี่น้องมึงที่แล้วครับพี่น้องค่ะมาหน่อยสุดท้าย นะคะเอาไปลุ้นต่อพี่น้อง ไปต่อลุ้นต่อนะคะทุกคนวันที่ 8สำหรับวันที่ 8 ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ 7 มาคลิปนี้อาจจะมาสายนะคะทุกคนค่ะ4ตัวบนนะคะทุกคนน้อยปกติ 0668 น้อยพิเศษ 3559 น้อย VIP 6839 เอามาบวกกันพี่น้อง6บวก6บวก8บวก3บวก5บวก5บวก9บวก6บวก8บวก3บวก9ได้68 68ลบ1เหลือ67นะคะทุกคนบวก1ได้69 คู่67คือคู่ผลลบ1นะคะทุกคน คู่69คือคู่ผลบวก1เจจะเอา3คู่นี้ค่ะทุกคนค่ะมาหาความน่าจะเป็น2ตัวบนล่างให้ FC ได้รับชม แต่ว่าถ้าใครอยากได้3ตัวนะคะทุกคน671ถึง679 681ถึง689 691ถึง699เมื่อวานนี้ใจดูก่อนนะคะทุกคนว่าหลุดไหมเมื่อวานนี้3ตัวหลุดนะคะทุกคนวันก่อนมาอยู่มาตัวโต๊ดนะคะทุกท่านมาดูค่ะ7 8 9ตัวท้ายใจจะมาจับ1ถึง9นะคะทุกท่าน71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89 81 82 83 84 85 86 87 88 89 91ถึง99 91 92 93 94 95 96 97 98 99นะคะทุกท่าน71ถึง79นะคะเจมัก71พี่น้องคะ72 74 73 77นะคะ79ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับนะคะทุกคน81ถึง89 82 84 85 87 89นะคะ91ถึง99 92 93 97 98นะคะทุกคนตัวไหนที่เป็นตัวกลับใจก็จะไม่วงเนาะพี่น้องเพราะว่าพี่น้องสิหลายตานะคะทุกคนไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับนะคะเดี๋ยวมันเสียดายพี่น้อง มาดูตัวเด่นค่ะค่อยดูตัวเจาะนะคะเด่นเฉพาะกิจวันนี้อยู่ที่1และ0นะคะพี่ขา กาชาติ6และ5พิเศษ8และ7ปกติ9และ8 VIP 9และ8ค่ะทุกคนค่ะนอยปกติกับนอย VIP มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคนเบิ้ลจะเป็นเบิ้ลในตัว9988นะคะหรือรอดูเลขเบิ้ลประจำวันได้นะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบเมื่อวานนี้ก็ ไม่มานะคะทุกคนความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาเบิ้ลด้านหน้าพี่น้องมา559มันอยู่ด้านหน้านะคะทุกคน ไม่ไปอยู่ด้านหลังเนาะค่ะ มาดูตัวเจาะนะคะทุกคนนอยเฉพาะกิจ1และ0ตัวเจาะคู่ด้านบนมีแค่3คู่มี71 81 91ส่วนเลข0ประจำวันเสาร์ ฟังดีๆนะคะพี่ขามี0770 0220ใช้ได้ทั้งวันนะคะอีกครั้ง0770 0220เลข0นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนอยกาชาติ6และ5 7 5 8 5 9 5 7 6 8 6 9 6นอยพิเศษ8และ7 7 7 8 7 9 7 7 8 8 8 9 8นะคะ นอยปกติกับนอย VIP 9และ8จะเหมือนกัน7 8 8 8 9 8 7 9 8 9 9 9แล้วแต่ความชอบ นะคะ FC ขาทีนี้ เรามาดูมัดรวมนะคะ มัดรวมทุกรอบทุกน้อยวันนี้นะคะ อยู่ที่เลข 9 และเลข 2 นะคะ ทุกคน มาดูคู่มัดรวมค่ะทุกคนค่ะ คู่มัดรวม คู่เด่นคู่แยกจะมีทั้งหมด 6 คู่ต่อรอบ ถ้าไม่ชอบ 6 คู่ต่อวันนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูค่ะ9 กับ 2 มี 72 82 92 79 89 99 ชอบหรือไม่นะคะ แต่ทีนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ FC ทำแบบนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะทำให้ท่านสังเกตดูว่าวันนี้มาในแนวทางไหนนะคะ มาคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน หรือมาคู่ด้านบน หรือมาเด่นแยกกับมัดรวม ตัวอย่างเช่นนะคะ ทุกคนนอยเฉพาะกิจ1และ0มัดรวม9และ2นะคะ 10 01 19 91 12 21 01 10 09 90 02 20 อย่างนี้เป็นต้นทำแบบนี้ไปทุกๆหน่อยนะคะ ทุกคนหรือจะจับกับคู่เด่นเย็นแยกกับเด่นประจำวันก็ได้นะคะ ทุกคนก็สังเกตเอาเด้อพี่น้องเด้อด้วยความเป็นห่วงนะคะ ปัจจัยเป็นของแอดมินเองนะคะ FC เป็นได้แค่ผู้ให้แนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน ทีนี้นะคะเรามาสังเกตฮานอยไปด้วยกันนะคะ ทุกคนคะวันนี้วันเสาร์เนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ 7 กับ 2 เบิ้ลประจำวันคือ 77 และ 22 นะคะ ทุกคน เลข 7 กับเลข 2 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ FC ขาพรุ่งนี้จะบอกนะคะ วันอาทิตย์แอดมินอาจจะตื่นสายนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าลงให้แน่นอนนะคะ ทุกท่านขาบางคนก็ไม่เห็นก็มาทวงตั้งแต่เช้าเลยนะคะ วันอาทิตย์ 1 เดือนต่อ 4 ครั้งขอหยุด ขอตื่นสายนะคะ ทุกคนไม่ใช่ขอหยุด ทุกคนเรามาสังเกตฮานอยนะคะ นอยเฉพาะกิจนอยกระชาตินอยพิเศษพี่น้องมาสังเกตไปน้ำกันด้วยจ้าว่า3นอยนี้ตัวเด่นเข้าหรือไม่นะคะ ทุกคนคู่ด้านบนมาไหมตัวเด่นเข้าท่านสามารถตามต่อมาเรื่อยๆได้นะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้า3นอยนี้ตัวเด่นไม่เข้าเลยนะคะ ทุกคนคะให้พี่น้องมาดูให้พี่น้องมาเบิ่งว่าทั้งอีสานทั้งไทยนะคะ ทุกคนทั้งกลาง มาดูว่ามัดรวมไหลหรือไม่เลขเด่นประจำวันมาหรือไม่ตัวในไหลตามตัวนั้นนะคะ ทุกท่านคะแต่ว่าถ้า3นอยนี้หลุดหมดเลยทั้งมัดรวมทั้งเด่นแยกทั้งเลขเด่นประจำวันนอยปกติกับนอย VIP ใจอยากให้ FC ทุกท่านหยุดนะคะ ถามว่าทำไมถึงหยุดนะคะ ทุกคนโอกาสที่จะเข้ามีนะคะ FC ขาแต่ว่าโอกาสที่จะหลุดนั้นก็มีเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องก็มีมากเหมือนกัน กว่าที่จะเข้าเนาะพี่น้องไม่ถึง 20% ได้นะคะ ทุกคนถ้าสมมุติว่า3น้อยนี้หลุดนะคะ พี่น้อง2น้อยนี่ก็น้อยมากที่จะเข้านะคะ ทุกคนก็ด้วยความหวังดีนะคะ ทุกคนด้วยความปรารถนาดีที่แอดมิน ให้แนวทางนะคะ ทุกคนพี่น้องก็สังเกตเอาใจก็ไม่สามารถทราบได้ว่าท่านจะชอบคู่ไหนตัวไหนนะคะ บางคนเข้ามาดูท่านได้ทุกวันก็มี บางคนเข้ามาดูท่านไม่ได้ก็มี มันขึ้นอยู่กับดวงขาขึ้นและขาลงนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ วันเสาร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานกันสุขูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ